กดคำว่าซื้อตอนนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อที่อยู่นามสกุลต่างๆจะสะดวกโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางที่ตะกร้าเขาบอกเอาไว้สามารถทำได้ค่ะความสำเร็จมีอยู่จริงเราสำเร็จขึ้นทุกวันใช่เลยค่ะถูกต้องเลยค่ะสนใจเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะคุณ สำเร็จมีอยู่จริงใช่ไหมคะคุณ ยุวดีไหมคะออกเสียงแบบนี้ไหมคะ เพราะว่าภาษาไทยบอกว่า เป็น ความสำเร็จมีอยู่จริง แล้วก็ภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายุวดีไหมคะยินดีต้อนรับนะคะเข้ามาทักทายกัน โอ้เห็นไหมคะ สามารถใช้สิทธิ์ ในช็อป และ มีค่าจัดส่งฟรีด้วยนะคะค่าจัดส่งฟรีด้วย ไม่เขาไม่ได้บวกเลยค่ะลองจิ้มไปดูนะคะจากปกตินะคะขายกล่องละ300 บาท300 บาทมี7 ซองเอาไปดื่มรู้เรื่องค่ะ รู้เรื่องของเน่าของ